วันนี้นะครับผมจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เฉพาะพนมดงรัก ไม่ใช่เฉพาะคนสุรินทร์ แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งไทยกัมพูชาไล่ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเลยครับนะครับจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ จะให้เปิดด่านหรือเปล่า ใครให้เปิดด่านยกมือขึ้น ใครอ่าเดี๋ยวถูกกระทืบตายนะอ่า ใครจะให้ปิดด่านต่อไป เพราะฉะนั้น ท่านยกมือกันหมดว่าให้ปิดด่านใช่ไหม ถ้าผมเปิดด่านผมจะเจอมือหรือตีน อ่างั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายใจได้เราจะต้อง ทำตามความต้องการของพี่น้องประชาชน เราได้ให้ทางกองทัพกำหนด นะครับเขตที่ว่า สามารถจะสร้างรั้วตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไรและรูปแบบไหนด้วยรั้วจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศนะครับ
มันมีความกังวลไหมครับท่านเรื่องของการสร้างรั้วเพราะว่าในข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชามันจะเป็นการละเมิด เรื่องของการสร้าง
เราเราสร้างอยู่ในอยู่ในแนวเขตของประเทศเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ไปรุกล้ำใครอย่าลืมนะ จำ คำถ้อยแถลงของ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยที่ สหประชาชาตินะครับ เราเป็นผู้ที่ถูก รุกล้ำนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามหลักตรงนี้เราต้องทำให้ ประชาคมโลกเกิดความมั่นใจว่าเราทำทุกสิ่งเพื่อรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศเรา เอาทหารทหารไทยแพ้ใครได้ อืม
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ได้เลย พี่เข้าเลยพี่ หน้าในขณะนี้ค่ะซึ่งถ้าหากว่าท่านชมทาง โปรเจคเตอร์ที่อยู่ด้านหน้านะคะท่านก็จะได้เห็นนะคะจอภาพใหญ่มากๆเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะทาง หัวหน้าส่วนราชการนะคะก็ได้ ต้อนรับนะคะอยู่ด้านหน้านะคะสักครู่หนึ่งท่านก็คงจะได้ เข้ามายังโดมอเนกประสงค์แห่งนี้นะคะ ทางมาถึงนั้นนะคะทางพันศึกก็ได้สะท้อนข้อความไปยังโฆษกสำนักรัฐมนตรีแล้วด้วยนะคะเป็นตัวแทนของการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยนะคะ ให้ดำรงคงอยู่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ท่านไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนทางฝั่งโดมด้านข้างนะคะขณะนี้ค่ะ ถือว่าเป็นขวัญใจของพวกเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็คนไทยทุกหมู่เหล่าเลยค่ะ
เออ นั่นแหละ กลัวไม่พอพี่เพราะ record ยาว
เสียงปรบมือดังกระหึ่มเลยทีเดียวนะคะ ท่านก็สะท้อนให้เห็นถึงความ รักนะคะแล้วก็ความภาคภูมิใจ กับท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูลนะคะนายกของคนไทยทั้งประเทศค่ะในโอกาสนี้ที่
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ สบายดีนะครับ ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ทราบมาว่าท่านทั้งหลายได้ มา รออยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ก็ได้พบปะกับรัฐมนตรีหลายท่านไปแล้วใช่ไหมครับ หรือยัง อ้าว นึกว่ามาก่อน อ๋อ อ๋อพบกับผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วใช่ไหม นะครับท่านผู้ช่วยโต้งนะครับแล้วก็พบกับซอกคุณแล้วใช่ไหม ฟังดนตรียัง ตบมือให้นักดนตรีหน่อย เนี่ยจำได้ไหมสองเดือนที่แล้วเนี่ยวงดนตรีของพี่น้องทหารที่มาเล่นให้พวกเราฟังอ่ะ ผมมาร้องด้วยจำได้เปล่า ใครอยู่ใครฟังผมร้องด้วยยกมือขึ้น มีป่ะ โอ้งั้นเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะครับ ครับ วันนี้ผมเดินทางมา คณะใหญ่เลยนะ รัฐมนตรีมาหลายคนเพราะเราตั้งใจที่จะมาเยี่ยม พ่อแม่พี่น้อง ที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ด้วยความเป็นห่วง และนำกำลังใจอย่างเปี่ยมล้น และผมเรียนตรงๆนะครับเป็นนายกมาเกือบเดือนเนี่ยรอวันมาเนี่ยมาพบพวกเรานี่แหละนะครับ เพราะอยู่กรุงเทพมันก็มีงานเยอะแยะไปหมดแต่ใจเนี่ยมันห่วงที่นี่ นะห่วงพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ห่วงพี่น้องทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชรบอสมห่วงทุกคนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ดีใจแล้วที่ได้มาเจอเอาแนะนำคนบนเวทีหน่อยได้ไหมพ่อแม่พี่น้องจะได้รู้จักนะครับว่าคนเหล่านี้นี่แหละที่จะมา ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นทั้งทั้งเรื่องความมั่นคงทั้งเรื่องของการสู้รบทั้งเรื่องของการฟื้นฟูและเรื่องของเศรษฐกิจนะครับท่านแรกเป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่เลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ ท่านที่สอง รัฐมนตรีพาณิชย์จะได้ทำให้พืชผลราคาพืชผลของพี่น้องพ่อแม่พี่น้องดีขึ้นนะครับ คุณสุภจีนะครับท่านต่อไปรัฐมนตรีช่วยกลาโหมคุณหน้าไหม อดีตแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพคุณอดุลนะครับ ท่านต่อไป รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านทาโร่ นะต่อไปสสปกรณ์ของคนสุรินทร์นี่นะครับ ต่อไปสสแอม นะครับผู้ช่วยผู้ช่วยรัฐมนตรีโต้งตอนนี้เป็นโฆษกรัฐบาล นะครับสส เสีย นะครับสสล้ำเลิศ แล้วก็ผู้ช่วย เลขารัฐมนตรี ของอวเดียนะนี่คนอีสานหมด ชัยภูมิสุรินทร์นะครับแล้วก็ผมก็บุรีรัมย์ครับนะครับ นี่ รัฐมนตรี อ ดี อีนะทำเรื่องพวกเทคโนโลยีชัยชนกชิดชอบนะครับจากบุรีรัมย์เหมือนกัน นี่ประโคนชัยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทรงศักดิ์ทองศรี คนนี้สำคัญครับรัฐมนตรีหนุ่มหนุ่มหนุ่มอะไรนะ มือใหม่ไฟแรงนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขหัวหน้าอสมอสมตบมือหน่อยเร็วอสม จำได้ไหมอสมต้องพูดว่าอะไรสมัยเราเจอกันอสมมาจากไหน มาทำไม โอ้โห ตอนเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเขากระโดดเวทีตายเลยนะตอนผมอยู่เสียงดังกว่านี้เยอะเลยมาทำไม ใจสั่งมานะครับมาจากไหน สู้ไหม สู้แค่ไหน อ่านี่แสดงว่าลืมผมไปหมดแล้ว เพราะสมัยผมอยู่แล้วบอกว่าสู้จนชนะใช่ไหม เอาใหม่สู้แค่ไหน อ่าแม่นแล้วทหารจะได้ชื่นใจและท่านรัฐมนตรีกลาโหมจะได้ชื่นใจท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขจะได้ชื่นใจคนนี้รับรองว่าเก่งกว่าผมร้อยเท่านะครับพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับ และคนนี้ไม่ต้องแนะนำเนาะสสสกุลสสปอย และ คนสุดท้าย เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เลขากวางจากศรีสะเกษนะครับ นี่แหละคือการปราศัยของผมครับ ประหยัดไปแล้วสิบนาทีในการแนะนำทั้งหลายนะครับ จะได้ไฟติดแล้วก็ข้างล่างนี้นะครับมีทั้งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย โอ้คนนี้สำคัญที่สุดต้องแนะนำก่อน ต้องแนะนำพ่อแม่พี่น้องคนนี้ต้องตบมือดังๆให้หลังคาร่วงเลยนะ เพราะคนนี้จะทำให้พวกเราได้รับชัยชนะและกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เร็วที่สุดแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่พลโท วีรยุทธ์ แม่ทัพเติง นะครับแม่ทัพเติงตบแล้วตบมือดังๆอ่า นะครับเราฝากชีวิตไว้กับท่านนะครับแล้วท่านจะนำความผาสุกกลับมาให้เราต่อไป มีท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านนิรัตน์นะครับนี่แหละหัวหน้านายอำเภอทุกคน อธิบดีกรมท้องถิ่น รองอธิบดีกรมป้องกันภัย ถัดไปอธิบดีกรมดีอีนะครับกรม เอ้ยปลัดกรมดีอีไปลดตำแหน่งเขาแล้วนะครับท่านพัชระนี่ปลัดกระทรวงพาณิชย์ตบมือดังๆอ่าของจะของขายจะได้ขึ้นของซื้อจะได้ถูกนะครับทำงานคู่กับรัฐมนตรีสุปจีท่านเลขาธิการสมาสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข และมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาด้วยนะครับพลตำรวจเอกสมสำราญนวลมานะครับและที่เหลือครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นวันนี้เรามาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเห็นหน้ากันหมดแล้วใช่ไหมครับ นะครับพวกเราทุกคนพร้อมที่จะมาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพวกท่าน แล้วก็ บ่ต้องห่วงนะ เงินเยียวยาอาทิตย์หน้าเข้ากระเป๋าทุกคนนะครับ เงินมาแล้วอยู่ในแบงก์ออมสินแล้ว ตอนนี้สุรินทร์ไม่มีผู้ว่าใช่ไหม รองผู้ว่าอยากขึ้นผู้ว่าหรือเปล่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เงินเข้ากระเป๋านะ สุรินทร์จะไม่มีผู้ว่าเลยนะปลัดไม่กล้าตั้งเลยนะ นะครับเพราะนั้นเงินเยียวยาทั้งหมดทั้งเยียวยาครัวเรือนเยียวยาอะไรทั้งหลายจะดำเนินการอย่างทันทีนะครับทุกอย่างได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับเรื่อง เอ่อ
มันกล้องมัน record อยู่พี่
การ สร้าง บังเกอร์ เรื่องการสร้างหลุมหลบภัยอะไรต่างๆก็ขอให้เป็นธุระของพวกผมพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลครับ
ไม่ไม่ควรไปยืนหน้ากล้องพี่
สองสามเดือนที่แล้วผมก็มาสร้างบังเกอร์ให้จำได้บ่ นะครับมากับสอกุลนี่แหละหิ้วกันมาแบกทอกแทกทอกแทกกันมานะครับไม่มีกลไกราชการช่วยเลยวันนี้เป็นนายกเป็นมทหนึ่งทำได้ไม่ดีกว่าพันเท่าไม่เหยียบ นะครับ ต้องทำอย่างเต็มที่ คราวที่แล้วมาเราช่วยเหลือกันเองรถก็ขนกันมาแท็กแท็กกันมาปูนก็ขนกันมาก็ได้ชรบมาช่วยได้อสมมาช่วยแล้วก็ได้สอกุลนี่แหละมาช่วยนะครับช่วยพวกเรานะครับแล้วก็พร้อมกับสสทุกคน ด้วยความคิดถึงนะครับตั้งใจเลยว่าวันนี้ นะครับจะมา ให้มันช่ำใจสักทีหนึ่งเพราะข่าวที่แล้วมามันกอกกอกแกกแกกนะครับมามันไม่มีตำแหน่งอะไรมาก็ช่วยเหลือเท่าที่เราจะทำได้แต่วันนี้มานะครับแล้วเราสามารถที่จะได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานด้วยเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับผมจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เฉพาะพนมดงรัก ไม่ใช่เฉพาะคนสุรินทร์ แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งไทยกัมพูชาไล่ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเลยครับนะครับจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ จะให้เปิดด่านหรือเปล่า ใครให้เปิดด่านยกมือขึ้น ใครอ่าเดี๋ยวถูกกระทืบตายนะอ่า ใครจะให้ปิดด่านต่อไป เพราะฉะนั้น ท่านยกมือกันหมดว่าให้ปิดด่านใช่ไหม ถ้าผมเปิดด่านผมจะเจอมือหรือตีน อ่างั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายใจได้เราจะต้อง ทำตามความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่ใช้ การทูตเจรจาให้ประเทศไทยเราได้สิ่งที่เราต้องการนะไม่ใช่ว่าไม่ให้พูดเลยเพราะเราอยู่กันแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอกนะแต่เราจะต้องทำในทุกๆสิ่งเพื่อให้เราไม่เสียเปรียบเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดเกิดขึ้นกับเรานะครับเราจะมีช่องทางหลายช่องทางในการทำให้สถานการณ์กลับมานะครับให้ดีที่สุด จริงๆวันนี้ก็คือไม่ต้องฟังอะไรแล้วครับเดี๋ยวกลับไปผมก็จะไปดูเรื่องเยียวยาให้ไปดูเรื่องความปลอดภัยให้ไปดูเรื่องหนี้สินให้ไปดูเรื่องราคาสินค้าเกษตรให้นะครับแล้วก็ฟอกไตใครฟอกไตอยู่ มีใครฟอกไตอยู่ไหม ฮะ มาไม่ได้ตอนนี้บางคนเสียตังค์ฟอกไตเดี๋ยวรัฐมนตรี X รัฐมนตรีพัฒนาจะพัฒนาไม่ต้องเสียเงินเหมือนเดิมครับนะครับ อะไรที่ให้มาแล้วถอนกลับไปไม่ได้นี่คือหลักของผมนะครับวันนี้ผมมีโอกาสกลับมาแล้วนะครับผมจะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคืนตอบแทนพระคุณพี่น้องประชาชน จังหวัดสุรินทร์มีบุญคุณกับผมมาก รู้เปล่าว่าขึ้นมาเวทีทางการเมืองครั้งแรกก็มาที่สุรินทร์นี่แหละมากี่ทีก็พูดคำนี้ขึ้นเวทีพบปะกับพี่น้องครั้งแรกหลังจากเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ที่สุรินทร์นี่แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นอ้าวตบมือดิโอ้โธ่ เอออุตส่าห์พูดให้ตบมือ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วันไอ้อกสิ่งที่จะลืมกันไม่มีอยู่แล้วแล้วท่านจังหวัดสุรินทร์ก็ให้สสผมมามากมายบุรีรัมย์ก็ให้มายกจังหวัดสุรินทร์ก็ให้มาค่อนจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวก็ยกจังหวัดอุบลเดี๋ยวก็ยกจังหวัดสี่ห้าจังหวัดยกจังหวัดหมดทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่กันแค่นี้แหละนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วส่วนที่เหลือเรื่องงานเรื่องการเรื่องความปลอดภัยเรื่องสวัสดิการเมื่อกี้ก็ชรบก็บอกเงินค่า อะไรไม่รู้เดี๋ยวกลับไปดูแล อย่างเต็มที่วันนี้ท่านอธิบดีปกครองท่านปลัดกระทรวง มหาดไทยมาแล้วนะครับ ส่วนอสมได้ไปแล้ว สองพัน นะ เฮ้ยผมยังได้ยังไงต้องได้แล้วสิ ก็ผมเป็นคนเซ็นเช็คให้เองอะตอนนั้นอะ ฮะ แบ่งๆกันนะครับถ้าเอาอีกต้องทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องของไอ้ความเป็นอยู่นะครับเรื่องความช่วยเหลือต่างๆผมได้รับฟังหมดแล้วนะครับเดี๋ยวทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจะส่งเรื่องมาและเราจะรีบดูแลให้โดยเร็ว วันนี้พี่พี่น้องมานานแล้วฝนก็จะตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้อง นั่งฮอกลับไปกรุงเทพนะครับไปขึ้นเรื่องต่อที่บุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์นะครับถ้าเกิดฝนฟ้าขนาดนี้ไม่รีบให้พี่น้องกลับเดี๋ยวฝนตกเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวผมก็ไม่ถึงกรุงเทพด้วยนั่งฮอฝนตกนะครับเดี๋ยวแผ่นดินมันจะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตพบปะพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาใจมาให้ ด้วยความห่วงใยแล้วจะมาเรื่อยๆวันนี้มาแบบมาทางการไปหน่อยเดี๋ยวเที่ยวหน้าก็มาแบบ ซอกกราว นะครับมาเจอกับพ่อแม่พี่น้อง ไม่รบกวนข้าราชการผู้ใหญ่ มากันบอกมาโอนอย่างนี้นะนะ นะแล้วก็ จะ มาพบกันอย่างใกล้ชิดต่อไปไม่ต้องห่วงนะครับมีอะไรซอฟคุณดูแลอยู่แล้วนะครับพวกเราใกล้ชิดกันขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกสิ่งและก็มีความสุขที่เหลือปล่อยให้พวกผมทำงานให้พวกท่านครับเชิญกลับบ้านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบคุณท่านอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะคะความคำมั่นสัญญาจากท่านและโอกาสนี้ค่ะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะคะได้ ต้องการนะคะปัญหาความทุกข์ต่างๆนะคะ อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะ
ทำบ้านไม่ได้แล้ว เอ่อตอนนี้เงินถูกถ่าย โอนมายังธนาคารออมสินและของ เอ่อ กระทรวงมหาดไทยและเราก็จะเร่งทำการจ่าย ประมาณวันที่เจ็ดนะครับใช่ไหมครับประหลัด
วันจันทร์ใช่ว่าเรื่องวันจันทร์
วันที่หกเหรอ ประหลัดหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เอาสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะสัปดาห์หน้าจะทยอยทยอยจ่ายเข้าไปตาม
ใช่ใช่ หนึ่งแสนราย
บัญชี
ผมเคยบัญชีบัญชีละแสนรายอยู่แล้ว
ที่คนมาขึ้นทะเบียนนะครับรายละเอียดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ทางเลขาจัดส่งให้ผู้สื่อข่าวก็แล้วกันมันมีรายละเอียดอยู่จำไม่ได้ แต่ว่าจ่ายแน่อาทิตย์หน้า
เป็นยังไงบ้างคะกำนัน
ก็ ส่วนสำคัญก็คือเราจะต้องเอ่อให้การสนับสนุนความพร้อมของ ฝ่ายกองทัพนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีการปะทะกันแต่ว่าเราก็ต้องมีความพร้อม และเราต้องทำให้ กองทัพของเรามีความพร้อม มีแสนยานุภาพที่ดีกว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่ามีความพร้อมมากกว่า ฝั่ง ตรงข้ามของเราตลอดเวลานะครับมันเป็นหลักในการ เตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องอธิปไตย
สิ่งที่ทหารขอการสนับสนุนนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะนายกเปิดเผยได้ไหมคะ
ไม่ไม่ควรเปิดเผยนะครับแต่ว่ารัฐบาลได้ให้การสนับสนุนนะครับ
ท่านท่านนายกใน
เอ่อเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ผืนแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยจะ ไม่มีใครสามารถที่จะมารุกรานหรือจะเข้ามาคุกคามพี่น้องประชาชนของเราได้
จังหวัดขอเอนตี้โดนี่มีความเป็นไปได้แค่ไหนคะ
เราวางแผน เรื่องพวกนี้โดยทางกองทัพอยู่แล้วนะครับ
คือเมื่อกี้ก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางมาถึงเนี่ยประชาชนก็มีการสะท้อนเรื่องการเปิดด่านบอกว่าแม้จะทำรั้วแล้วก็ยังขอไม่ให้เปิดด่านเพราะว่าเขามั่นใจว่าอาจจะต้องมีการปะทะเกิดขึ้น
ก็ก็เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินอยากให้ท่านนายกพูด
ใช่ไหม ดูแล้วแทบจะเป็นฉันทานุมัติเลยว่าพี่น้องประชาชน นะครับ ทั้งที่อยู่ ริม ชายแดนแท้ๆเนี่ยนะครับซึ่ง ได้รับผลกระทบด้วย ท่านก็ยังไม่ยอมให้เปิดไม่มีคนไหนที่บอกให้เปิดสักคนเดียวเพราะฉะนั้นยังไงรัฐบาลก็ต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนมันจริงเรื่องเปิดด่านเนี่ยมันต้อง ให้มั่นใจเลยว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นจนกว่า เงื่อนไข หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยได้รับการ ยอมรับแล้วก็ได้ ได้ ถูกทำให้เรามีความมั่นใจและพึงพอใจแล้วเราถึงจะพิจารณาต่อไป
หลังจากนี้เนี่ยที่ลงพื้นที่เห็นมีการนำทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจมาด้วยตรงนี้เนี่ยจะกลับไปเพื่อที่จะหารือฟื้นฟูเศรษฐกิจตรงนี้ยังไงไหมคะ
คือ คืออย่างนี้ รัฐมนตรี ฝ่ายเศรษฐกิจนะหลายท่านเนี่ยท่านเป็นมืออาชีพ แล้วก็ผมคิดว่าท่านมีความ เก่งกล้าสามารถอยู่แล้ว แต่ การที่ผมได้ พาท่านมาดูหน้างานด้วยว่าเศรษฐกิจ ในต่างจังหวัดเป็นอย่างไรในส่วนภูมิภาคเป็นอย่างไรชายแดนเป็นอย่างไรมันไม่ใช่เศรษฐกิจแบบ ไฮเทคนะครับไม่ใช่เศรษฐกิจแบบเงินเป็น จำนวนมากๆแต่เป็นเป็นเรื่องของวิถีชาวบ้านเรื่องของพืชผลทางการเกษตรพืชผลใน ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ให้ท่านได้เห็นภาพเพื่อที่ท่านจะได้นำประสบการณ์ของท่านเนี่ยไปปรับ ให้เกิด มาตรการที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน
อย่างจังหวัดเสนอ สิบเก้า โครงการวงเงินในการเยียวยาเกษตรกรก็ถึง หกร้อย กว่าล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ
เรา นี่แค่จังหวัดเดียวนะเดี๋ยวยังไงก็ต้องผ่านเข้าไปทางกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องทำการกลั่นกรองเวลาคนขอเขาต้องขอเต็มที่แหละน้องนะแต่ว่าเราก็ต้องกลั่นกรองถ้าว่ามันมีความจำเป็น
มันทุกจังหวัดใช่
นะครับสูงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มีการเผื่อ นะครับแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์นะครับเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ท่านนายกคะ
ท่านนายกครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเรื่องการสร้างรั้วหน่อยครับ สร้างรั้วชายแดนเนี่ยเห็นว่ามีไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยถูกต้องไหมครับ
เราได้ให้ทางกองทัพกำหนด นะครับเขตที่ว่า สามารถจะสร้างรั้วตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไรและรูปแบบไหนด้วยรั้วจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศนะครับ
มันมีความกังวลไหมครับท่านเรื่องของการสร้างรั้วเพราะว่าในข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นการละเมิดกันนะครับเรื่องของการสร้าง
เราเราสร้างอยู่ในอยู่ในแนวเขตของประเทศเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ไปรุกล้ำใครอย่าลืมนะ จำ คำถ้อยแถลงของ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยที่ สหประชาชาตินะครับ เราเป็นผู้ที่ถูก รุกล้ำนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามหลักตรงนี้เราต้องทำให้ ประชาคมโลกเกิดความมั่นใจว่าเราทำทุกสิ่งเพื่อรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศเรา
ท่านนายกคะเมื่อกี้ทราบว่ามีรายงานว่าท่านนายกจะไปปราสาทตาเมืองธมด้วยอะค่ะ
ไปครับ
เป็นยังไงบ้างคะตรงนั้น
ก็ตอนนี้มันก็เงียบนะครับมีการเตรียมพร้อมนะครับ เพราะตรงนั้นมันเป็นจุดที่ ฝั่งกัมพูชาคนกัมพูชาสามารถ ข้ามเข้ามาในเขตแดนไทยได้มีทางเดินด้วยความสะดวกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อม ตรงนั้นตรงนั้นก็คือก็คือ ก็คือด่านอันหนึ่งแหละนะครับ พี่น้องทหารก็มีความพร้อมที่จะที่จะ ไม่ให้ ไม่ให้เกิด การลุกล้ำเข้ามาของฝั่งตรงข้ามอย่างแน่นอน
โอเคครับโอเคครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้บ้างไว้พรุ่งนี้บ้าง
หืม
ทหาร ชนะเท่านั้น
เอาทหารทหารไทยแพ้ใครได้ อืม
โอเคขอบคุณนะครับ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 
ค่อย ค่อยทีละอัน